นี่ครับบ้านสีขาว นี่ก็มีเครื่องกรองน้ำระบบใหญ่เลย มีไฟโซลาร์เซลล์4ดวง มี เมนไฟร้อยสายใต้ดิน มีอินเทอร์เน็ต นี่มีซุ้มสวนตรงนี้ด้วย นั่นก็กั้นรั้วแล้ว นะ เป็นรั้ว ตะแกรงสแตนเลส ตรงนั้นก็รั้วสีขาวนะครับ รอบบ้านก็ติดกล้องวงจรปิด นี่ครับ อยู่ห้วยทรายเหนือชะอำ ประกาศขายไว้ที่ 1.9 ล้านบาท นะราคาที่ 1,900,000 บาทนะครับ สวัสดีครับ